เวทนาสังคหะ การสงเคราะห์จิตเจตสิกโดยประเภทแห่งเวทนา ชื่อว่า เวทนาสังคหะ คาถาแสดงเวทนา3และ5 1. สุขังทุกขมุเปกขาติ ติวิธาตัตถะเวทนา โสมนัสสังโทมนัสสะ มิติ เพเทนะ ปัญจทา ในเวทนาสังคหะนั้น ว่าโดยอารัมมณานุภวนะลักษณะ คือลักษณะแห่งการเสวยอารมณ์แล้ว มีเวทนา3อย่างคือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. อุเบกขาเวทนา ว่าโดยอินทรียเพศ คือประเภทแห่งอินทรีย์แล้ว มีเวทนา5อย่าง คือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. โสมนัสเวทนา 4. โทมนัสเวทนา 5. อุเบกขาเวทนา คาถาแสดงการจำแนกจิต121โดยเวทนา5 2. สุขเมกัตถะทุกขัญจะ โทมนัสสัง ทวเยทิตัง ทวาสัตถีสุ โสมนัสสัง ปัญจปัญญาสเกตรา สุขเวทนา และทุกขเวทนา ประกอบอยู่ในกายวิญญาณจิต อย่างละหนึ่งดวง โทมนัสเวทนา ประกอบอยู่ในจิต2ดวง โสมนัสเวทนา ประกอบอยู่ในจิต62ดวง เวทนาที่นอกจากนี้ คือ อุเบกขาเวทนา ประกอบอยู่ในจิต55ดวง